สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับ PUYNUN นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ อันนี้เป็น ไม่ใช่สูตรน้ำยาของเรานะคะ เราไปซื้อมา อันนี้ของเพื่อนเรายืมมาเล่น ก็คืออันนี้มันก็จะมีความ slow มันนุ่มๆนะคะ กดไปมันจะบุ๋มๆลงไปเลย ส่วนนี้นะคะมันก็จะแบบ ไม่นุ่มเท่าอันนี้ค่ะ อันนี้มันจะนุ่มกว่า อันนี้อันใหญ่ก็40 บาทนะคะ ซื้ออันนี้เรา คือช่วงนี้จะปิดเทอมแล้วนะคะ ก็ซีเรียสกับเรื่องการอ่านหนังสือนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แค่มาอัดคลิปให้เพื่อนดูเราก็ดีใจแล้ว แต่อย่างงอนเรานะคะที่หายไปนาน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 ก็คือเราไม่มีโอกาสจะถ่ายคลิปนะคะ ส่วนคนที่ติดตามนะคะ ก็อย่าลืมมาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็น โอ้กว่าจะถ่ายได้ช่างยากลำบากมาก ก็คือ แล้ว อันนี้ที่ลองด้วยกระดาษพลาสติกก็ กลัวมันเปื้อนนะคะ เพิ่งซื้อมาหยกๆนะ โอเคค่ะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วแบบถูกใจอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไป กด Subscribe และกดถูกใจที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นตัวสีแดงๆนะคะ แล้วกดไปดูแถบนั้นเลยนะคะ เผื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรเนาะโอเคค่ะ วันนี้การรีวิวก็จบแล้วนะคะ บ๊ายบายทุกคน